สวัสดีค่ะ เจอกับยายหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายหมวยทำกินง่ายสไตล์ยายหมวยยายหมวยจะมาทำข้าวต้มหมูสับค่ะนี่ค่ะข้าวต้มอวยๆหอมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะ เรามาทำข้าวต้มหมูสับกันเลยค่ะนี่วิธีทำของเราเอาข้าวสวยนะคะ ใส่น้ำยายหมวยใช้น้ำต้มสุกแล้วนะ ยายหมวยก็บี้ข้าวก่อนนะคะ ให้ข้าวมันเป็นก้อนนะคะ ข้าวมันเป็นก้อนอยู่บี้ให้มันแตกนะคะ ตอนเมื่อกี้ตักมายายหมวยไม่ได้บี้ก่อนลืมบี้นะคะ ใส่น้ำลงไปเลย นะคะ มันก็จะบี้ยากนิดนึงนะคะ บี้ให้มันเป็น อ่า ให้มันแยกออกจากกันก่อนนะคะมันเป็นก้อนนะ หมูบดยายหมวยเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวยายหมวยจะหมักหมู นี่เดี๋ยวยายหมวยก็จะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟทิ้งไว้ให้มันเดือดนะคะ เปิดไฟทิ้งไว้ให้มันเดือดแล้วก็ เราก็จะหมักหมูนะคะ พอน้ำเดือดแล้วยายหมวยก็จะใส่หมูสับไปอันนี้ยายหมวยก็จะปรุงใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือลงไปนะคะ ในข้าวต้ม แล้วก็จะใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผงชูรสแค่นี้นะ ใส่ผงชูรส แล้วก็ซีเช็คฉ่ายนะคะ คือขึ้นช่าย อัดแห้งนั่นเองขึ้นช่ายดองแห้งนั่นเองจะใส่เข้าไปนะคะ ให้มันอ่า หอมหอมมันจะช่วยให้มีความหอมของน้ำต้ม นะคะ นี่ นี่หมวยก็จะปรุงนะคะ ปรุงแล้วหมักหมูเนี่ยหมวยก็ใส่ผงชูรสลงไป อ่า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ น้ำมันหอยนิดนึงพริกไทยนิดนึงกระเทียมสับนะคะเนี่ย แล้วหมวยก็จะหมักนะคะแล้วหมวยจะใช้ช้อน ใช้ช้อนปรุง หมัก หมักเลยเนี่ย ตีกระเทียมสับยิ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 บ แค่นั้นนะคะ เราก็จะหมักไปในหมูเอาเปลือกทิ้งเนี่ย หมักสดๆกันเลยนะคะ หมักสดๆกันเลยเนี่ยสับ รอให้ข้าวเดือดนะ ให้ข้าวต้มมันเดือดแล้วยายหมวยถึงจะใส่หมูลงไปนะคะนี่ เราก็จะทำลงไปเลยนะคะนี่ นี่แบบนี้นะคะนี่ แบบนี้ เช็ดแป๊บนึงก็จะคนเลยนะคะเนี่ยคน กดหมู หมักหมูก่อนนะคะ ก่อนจะทำข้าวต้มยายหมวยก็หมักหมู ใช้ช้อนใช้ช้อน หมูเย็นหมูเย็นหมูก็จะกระโดด <laughs> หมูจะกระโดดออกนอกชามนะคะ ยายหมวยออกแรงเยอะไปหน่อยนะคะเนี่ย ยายหมวยก็จะบี้บี้หมูแบบนี้นะคะเนี่ยบี้บี้หมูนี่คือ หมักหมูนั่นเองนะคะ หมูก็จะใช้ช้อนคนเอานะคะ ไม่ได้ใช้มือ เพราะว่ายายหมวยไม่ได้ใส่ถุงมือ ก็จะใช้ช้อน นี่มันก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะรอน้ำเดือดจากน้ำข้าวต้ม เดือดนะคะนี่นะ ข้าวต้มก็เริ่มจะเดือดแล้วนะต้มเริ่มจะเดือดแล้ว ลูกค้ายังหมวยมองคือลูกค้ายืนรออยู่ด้วยนะคะ <laughs> ลูกค้ายืนคอยข้าวต้มคือยืนรอข้าวต้มนะคะ อันนี้มันใกล้อ่ายืนรอข้าวต้มหมูของ ของตัวเองยืนมองยายหมวยบดหมูอยู่ยายหมวยก็ถามเขาคุยกับยายหมวยด้วยไงยายหมวยก็ฟัง ฟังอยู่แล้วตอบด้วยนะคะนี่คน คนหมูเนี่ยคนหมูหมูก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะกับน้ำซอส กับน้ำซอสปรุงรสที่นั่นเดือดแล้วเห็นไหมข้าวต้มเดือดแล้วนี่ ข้าวต้มเดือดแล้วนะคะนี่ ยายหมวยก็เตรียมมันนี่ก่อนเลยตักซีอิ๊วขาวใส่ใส่ผงชูรสหน่อยแล้วก็ จะใส่กระเทียม นะคะ กระเทียมเจียวนะคะใส่ไว้ในถุงก่อนแล้วก็พริกนะคะ พริกไทยลงไปแล้วก็อ่าขึ้นช่ายที่หั่นเอาไว้นะคะเนี่ยผมก็จะแบ่งใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวจะโรยนั่นใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเตรียมไว้นะคะเตรียมหวยเตรียมอะไรไว้เดี๋ยวเราก็จะมาตักหมู เนี่ยใส่กระเทียมเจียวนะคะตักกระเทียมเจียวใส่นี้ ข้าวต้มก็เดือดพุ่มพล่านพุ่มพล่านพุ่มพล่านแล้ว นี่เดือดแล้วยังหมดก็นี่คนนิดนึงคนนิดนึงนี่คนข้าวนิดนึง ตักหมูใส่เลยตักหมูเป็นก้อนๆไปเลยนะคะนี่ ใส่หมูเป็นก้อนๆไปเลย นี่เดี๋ยวมันจะใส่เป็นก้อนๆแบบนี้ไปเลยนะคะ หมดนี้เลยนะคะหมดถ้วยที่ใส่ไว้เลยนะ หนึ่งถุงใส่ไปหมดนี่เลยนะคะหมูสับของยายหมวยยายหมวยจะให้ไปหมดนี่เลย ตักแบบเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ใส่ไปเลย ทุบไปเลย ใส่ไปเป็นก้อนๆใหญ่ๆไปเลยนี่ค่ะ นี่ อันนี้มันก้อนใหญ่เกินเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะคะ นี่ ขูดให้หมดขูดให้หมดเสียดายหมูแพงหมูแพงนี่ เอามารวมกันให้เป็นก้อนเทใส่ไปเลยค่ะนี่ค่ะ เสียดายเสียดายหมูใส่หมูใส่ลงไปด้วยนะคะ เนี่ยมันเดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวหมดจะคนนิดนึง นี่ คนนิดนึงนะคะเนี่ยคนแค่นี้ เนี่ย แล้วกดกดไว้เนี่ยกดกดให้คือหมูมันจะก้อนใหญ่เกินไปเดี๋ยวหมดก็จะบี้มันนะคะบี้ให้มันเล็กนิดนึงให้ใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สุกนะ มันจะไม่สุกบางทีข้างนอกมันสุกข้างในมันไม่สุกนะ นี่เราก็จะคนอย่างแค่นี้นะคะนี่สุกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวหมดจะให้มันเดือดนิดนึงแล้วจะโรยผักแล้วก็เทใส่ถุงพร้อมส่งนะคะ เนี่ย พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยมันก้อนใหญ่จัดมันก้อนใหญ่จัดเนี่ย มันจะไม่สุกเนี่ยให้มันเดือด น้ำจะหยดปุ๊บนี่ เดือดแล้ว เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะคะข้าวต้มของเราเห็นไหมนี่หอมเลย เดี๋ยวหมดจะตักหมูดูหน่อยนะว่ามันสุกไหมเพราะว่าถ้ามันก้อนใหญ่เกินไปอ่ะแล้วอ่ามันใหญ่เกินไปมันหนาไปมันจะไม่สุกนะคะถึงไฟมันเดือดก็จริงนะเราก็ต้องบี้ให้มัน ให้ตอนกลางมันแตกนะคะเพื่อให้หมูมันสุกนะบางทีมันก้อนมันใหญ่ มันก็จะสุกยากนะคะถ้าต้มนานเกินไปน้ำแห้งก็จะกลายเป็นโจ๊กกลายเป็นเคี่ยวไปนะคะมันจะไม่เป็นข้าวต้มมันจะไม่เป็นเม็ดนะข้าวมันจะไม่เป็นเม็ด เนี่ยมันก็จะปิดไฟแล้วเนี่ยปิดไฟแล้วนะสุกแล้วนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะโรยผักลงไปนี่โรยผักลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะตักให้ดูข้าวต้มสุกแล้ว เดี๋ยวเหมือนเอาทัพพีไปแช่ในกระมังล้างแล้วนะคะเนี่ยในอ่วยที่ล้างเนี่ยสลัดน้ำจะมีที่ใส่กระมังเห็นไหมแค่นี้ก็สุกแล้วนะคะทำกินง่ายสไตล์ยายหมวยเลยค่ะข้าวต้มหมูสับค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ยายหมวยลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะข้าวต้มหมูสับนะคะทำกินง่ายสไตล์ยายหมวยค่ะ